สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Unlimited เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด คุณพือใบหนาดได้มีการโพสต์คลิป และก็ได้โพสต์ข้อความ ลงในกลุ่ม อย่าหาทำ VVIP โดยได้โพสต์ข้อความที่ว่า อ้าวนางแต๋นทำไมสันดอนเสียอย่างนี้ล่ะ จะบังคับให้ตูมตามทำคลิปประจานหนูนา พอเขาไม่ทำบอกไม่ต้องไปถ่าย ให้ออกไปจากดงดอก แล้วบอกจะเลือกลุงกับป้า หรือเมีย เมียตูมตามชื่อแพม คือหนูนาจะช่วยสร้างบ้านให้ตูมตามกับเมีย พลกับแต๋นกลัวว่า หนูนาคนสวยจะได้หน้า
ไม่ได้เข้าไปใกล้เขา ก็คือจะมีช่างพงแม่มาต่อยพี่ชัยแล้วก็พี่นาทีทีแรกๆเลยอ่ะที่เขาคุยกับพี่ตาม แล้วพอพี่ตามบ่ายเบี่ยงว่า พอพี่ตามบ่ายเบี่ยงว่าผมไม่รู้รายละเอียดครับอยากรู้อะไรให้ไปถามแพม พี่นาทีก็เลยมาตามหนูให้ไปคุยกับลุงพล ทำไมอ่ะเขาไม่ถูกกันกับพี่แล้วเขาต้องให้หนูไม่ถูกกันกับพี่ด้วยเหรอ
แล้วอีกอย่างหนึ่งถ้าถามว่าไม่ถูกกันกับพี่พี่ไปทำอะไรให้เขาเหรอแพม
ก็นั่นแหละแล้วพี่หนูนาไปทำอะไรก็ให้เขาล่ะ
พี่งง พี่ไปทำอะไรให้เขาเขาถึงได้มาโกรธพี่
มนุษย์จะดีนอนคน
แล้วอีกอย่างหนึ่งมันไม่ใช่เรื่องของลุงพลป้าแตนเลยแล้วก็ไม่ได้เกี่ยวว่าจะไปหักหน้าลุงพลป้าแตนเลยเกี่ยวกับเรื่องทำบ้านแพม
เขาบอกนะพี่หนูนา เขาบอกว่า ถ้าหนูกับพี่ตูมตามอ่ะทำคลิปประจานพี่หนูนา เขาจะมาทำบ้านให้แต่ให้เราอ่ะซื้ออุปกรณ์เอง ทุกอย่างแล้วเขาจะเอาทีมช่างมาทำให้ หนูก็เลยบอกว่าลุงหนูทำไม่ได้หรอกหนูก็ตอบไปอย่างนี้เลยหนูรู้ว่าคำตอบของหนูมันผิดใจแกแน่นอน แล้วแกก็เลยบอกว่าแกให้เวลา ถ้าสมมติว่าไม่ทำคลิปชี้แจงก็คือไม่ต้องไปหาแกอีกเลยได้หรือเปล่า แกตอบอย่างนี้แหละ ป้าแตนก็เหมือนกัน
ไม่น่าเชื่อ
พี่ตามอ่ะ พี่ตามอ่ะแกบอกว่าแกบอกกับป้าแต๋นว่า แพมอ่ะทิ้งพี่หนูนาไม่ได้ ป้าแต๋นบอกเรื่องรู้ไหมเรื่องรู้ไหม ก็เลือกเอาระหว่างลุงกับป้าแล้วก็เมียจะเลือกใคร แค่ถามอย่างนี้แหละ
ลุงกับป้าแกเป็นเอามากเนาะ
ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงต้องพูดแบบนั้น
พี่รู้สึกแย่มากพี่อุตส่าห์เข้าข้างเขาเอาศักดิ์ศรีพี่มาอยู่ที่นี่เกือบ2 ปีแถม พี่ไม่คิดว่าพี่จะมาโดนแบบนี้
เหมือนกับที่ป้าบอกว่าหนูนาเขาก็มี FC ตั้งเยอะ ถ้า FC เขาโทรมาจี้มาถามแน่เขาก็ต้องบอก แต่สำหรับหนูอยู่กับพี่หนูนามาตั้งนานพี่ปกติพี่หนูนาแทบจะไม่พูดเรื่องส่วนตัวให้ใครฟังเลย
ถูก
นอกจากคนที่ไว้ใจเท่านั้น
และเรื่องนี้พี่ก็ไม่ได้คุยกับใครด้วยนอกจากแพม
ก็ไม่ได้คุยกับใครเหมือนกัน
แล้วก็ลุงศรี บอกให้ลุง
หนู แล้วก็พี่
เพราะว่าลุงศรีเนี่ยพี่จะต้องบอกให้แกชะงักช่างไว้ก่อนคือตอนนี้เขาก็ยังเก็บข้อมูลไว้อยู่ พี่อยากให้เรื่องนี้มันเงียบไปก่อนพี่ถึงจะทำ
หลังจากที่โพสต์นี้นั้นได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า จะให้ทุกคนอยู่ใต้ตีนมันเหรอ ธาตุแท้ของมันมีตั้งนานล่ะเพียงแค่จะโดนแฉตอนไหนแค่นี้เอง จะให้ตูมตามเลือกระหว่างมันสองผัวเมียกับเมียและเลือกใคร แกสองผัวเมียเป็นใครไอ้พลนางแต๋นพวกแกคือจำเลยชั้นต่ำ สันดอนที่แท้จริงของสองผัวเมียยูทูบเบอร์รู้ดีแหละ แต่ต้องอวยอมเพราะเงิน พวกขี้ข้าที่ยอมมันตามตูดมันต่อยๆ ตอนนี้ก็คงโดนกดหัวเหมือนกันแต่เลือกที่จะทนเพราะเงินเขาต้องทนให้ได้สิ่งที่เขาต้องการก่อนได้ครบแล้วเขาก็จะปัดตูดหนีจากพวกแกเองตอนนั้นแกสองผัวเมียจำเลยก็แค่หมาหัวเน่าแถมมีขี้เรื้อน ส่วนอีกโพสต์หนึ่งนะคะที่คุณพือใบหนาดได้มีการโพสต์ลงในกลุ่มอย่าหาทำ VVIP โดยได้มีการโพสต์รูปภาพของช่างพอพาน อักษรย่อพอพานนะคะ ที่เป็นยูทูบเบอร์คนสนิทคนใกล้ชิดนายชัยพล กับเมีย และเมียของช่างพอพานนี้ เขาก็ว่ากันว่าเป็นตัวร้าย ที่เกิดปัญหามีการใส่ร้ายมุนีทำให้เกิดความแตกแยกกันเกิดขึ้น โดยคุณพือใบหนาดได้มีการโพสต์ข้อความที่ว่า โฉมหน้าไอ้อิมาเฟียผู้ซึ่งชอบแทงหลังคนอื่นแม้กระทั่งผู้ที่ยื่นมือมาเข้าช่วยเหลือมัน ผู้ที่จะสั่งคนอื่นห้ามถ่ายผู้ที่อยากเป็นหนึ่งข้างไข่ข้างแคมไออิจำเลย ผู้ที่ลับหลังด่าพ่อลอแม่ใส่ร้ายป้ายสียูทูบเบอร์ด้วยกัน เมียปากร้ายใส่ความคนอื่นเห็นคนอื่นได้ดีกว่าตนไม่ได้ ผัวนักเลงปากก็ร้ายแถมใช้กำลังหมาหมู่ทำร้ายร่างกายคนอื่นเน่าในเน่าละไอ้พวกขอทานสันดอนได้พ่องพวย ถามหน่อยไม่อายหรอเอาสันดอนเนรคุณมาใช้กับคนอื่นแบบไอ้อิจำเลยมันน่าภูมิใจหรอ ส่วนไอ้อิจำเลยมันช่วยอะไรแกบ้างตู้ถามหน่อย หลังจากที่โพสต์นี้นั้นได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็น โดยบอกว่า ยายจอมร้ายกับนายจอมกลาง ถ้าทำเรื่องงามหน้าหนักๆหรือเด่นเกินหัวหน้าเผ่าเดี๋ยวมันก็โดนตัดหางเชื่อสิดูอย่างไอ้อ๋อเป็นตัวอย่าง หนังหน้าพวกตัวร้ายในชีวิตจริงความอับอายของพ่อแม่ลูกหลาน เฮียกับเฮียคบกัน สักวันกรรมจะตามทันพวกแกทั้งหมด